ร้านพูลุนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองเข้าใหม่ค่ะ แล้วก็มีล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะลายใหม่ ๆเลยนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ จัดโปรให้เลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ล้อมีรับประกันด้วยนะคะ นี่ค่ะมือสองนะคะใบพัดนะคะ มีเข้าแล้วนะคะ มีหนึ่งชุดเท่านั้นเลยล้อใบพัดนะคะ หลายคนถามหายางปี ยี่สิบสอง ด้วยค่ะ หลักพันนะคะแม็กเวลค่ะ หกพันเก้าร้อย นะคะ อาร์ อี อย่างเงี้ยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็มีล้อเปล่าหยดน้ำค่ะ ล้อสวยๆ เหมือนเบิกใหม่เลย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะมาชมชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กเป่านะคะ ขอบ สิบหก นะคะ หยดน้ำนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ออฟศูนย์นะคะ นี่ค่ะล้อสวยมากนะคะ สวยเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ สวยกิฟเลยนะคะ เอาไปล้อเปล่าสี่วงสี่ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทได้ล้อเปล่าสี่วงเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนี่ค่ะ สวยมากนะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดค่ะ ชุดนี้แม็กใบพัดนะคะ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ แม็กใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ แม็กใบพัดขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบสอง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เบอร์ยางนะคะ ชุดนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มาจัดโปรล้อใหม่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะเป็นล้องาน เจ พี ด้วยนะคะ มีรับประกันนะคะ ล้อใหม่แกะกล่องเลยนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ปี ยี่สิบเอ็ด สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถแน่นอนเลยนะคะ ชุดนี้เอาไปล้อใหม่แกะกล่องล้อมีรับประกันค่ะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่ามือสองเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะนะคะล้อกว้าง แปดจุดห้า นะคะ จุดนี้นะคะ มีล้อมีรับประกันด้วยเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ได้แม็กใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ สี่ล้อแบบนี้เลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะนี่ค่ะลาย V Series นะคะ เหลือชุดสุดท้ายแล้วค่ะ V Series นะคะ นี่ค่ะ ราคาเอาไปจัดโปรเลยค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเหมือนกันนะคะ ล้อ V Series แม็กใหม่แกะกล่อง รัดด้วยยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้าสี่สิบ นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ออฟ สามสิบห้า นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นเลยค่ะนะคะ ล้อไม่ล้นออกจากตัวรถเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์ปี ยี่สิบสอง แต่ได้ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ เอาไปราคาที่ หนึ่งห หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะโปรไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะล้อ V Series นะคะนี่ค่ะแล้วก็มีแม็กเวลค่ะแม็กเวลยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะ เอาไปที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac อาร์ อี สามสิบ นะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งยางตีแถมไปเลยนะคะนี่ค่ะ นะดอกยางนะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ อาร์ อี สามสิบ นะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะอันนี้ Mac อาร์ อี สามสิบ ค่ะ นะคะยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เข้าใหม่วันนี้นะคะแล้วก็มีด้านนี้ค่ะล้อหยดน้ำนะคะนี่ค่ะหยดน้ำยางปี ยี่สิบสาม นะคะมีฝาดุมให้ด้วยนะคะเอาไป เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ก็แม็กหยดน้ำเหมือนกันขอบ สิบหก นะคะอันนี้เอาไป เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะอันนี้ล้อซูดนะคะยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะอันนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก้านยก เอส ยู วี นะคะสีดำหยอดขาวยางโตโยนะคะปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะใช้ยาวๆเลยอันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีก้านยกนะคะกว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะสีดำหยอดแดงนะคะเป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงยางโตโยนะคะชุดนี้เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทแล้วก็มีก้านยกค่ะชุดนี้นะคะสีน้ำตาลยางปี ยี่สิบสาม เลยค่ะสวยมากนะคะเหมือนเบิกใหม่เลยค่ะนี่ค่ะยางดอกสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะก้านยกนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะด้านในนะคะมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะนี่ค่ะเวลก็หลักพันนะคะสวยๆแบบนี้เลยล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะสีดำหยอดแดงยางมิชลินปี ยี่สิบสอง นะคะใช้ยาวๆเลยค่ะเป็นแม็กใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์เอาไปถูกกว่ามือสองค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีสีเทากันค่ะล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะปี ยี่สิบเอ็ด อันนี้เอาไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะมีหลายชุดให้เลือกเลยนะคะ สามพัน กว่าบาทก็มีเลยนะคะนี่ค่ะนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็นแอปด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะหน้าร้านนะคะรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะต่างจังหวัดค่ะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะนี่เลยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะร้านพูลุนยางแตก ฝากติดตามด้วยนะคะร้านพูลุนยางแตกค่ะขอบคุณค่ะ